Oh shit. Here we go again.
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง Pray Art Channel เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสินค้าของทางร้าน Pray Art แนะนำตัวเจ้า Pocket Kicker ตัวนี้จะมี น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ขนาดเนี่ยไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ แล้วก็พกพาได้สะดวกนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ที่เราออกแบบดีไซน์ออกมานะครับ แข็งแรงด้วยนะครับ เนื้อไม้เนี่ยจะเคลือบ UV paint นะครับ หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ 10 เซนนะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 15 เซน ความสูงจะอยู่ที่ 4 เซนครับรุ่นเก่าจะบอกไว้ก่อนว่าจะสติ๊กเกอร์จะอยู่ตรงนี้ครับ รุ่นใหม่เนี่ยเราแปะคู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ที่เสริมมาก็คือเจ้า Non Slip Foam นะครับเราแถมให้ครับตัวรุ่นใหม่ ตัวรุ่นเก่าเราจะไม่ได้ติด Non Slip Foam ให้นะครับ เราได้พัฒนาขึ้นมา ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 390 บาทนะครับ แล้วก็ ยึดเกาะได้ดีเลยนะครับ แต่มันก็จะเยอะเลยเกาะเหนือบเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ออกมาเนี่ยจะ smooth มากเวลาขึ้นนะครับ แล้วก็ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 390 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถเข้าไป สั่งซื้อทางช่องทาง Facebook นะครับคำว่า Pray Art ลงไปแล้วได้เลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นมานะครับ search คำว่า Pray Art นะครับ แล้วก็ช่องทาง Shopee Lazada นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไป สั่งซื้อสินค้ากันได้นะครับ วันนี้ ผมก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ